สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Health ชีวิตดี สุขภาพดี กับเครื่องดื่มสมุนไพรเป่าชุนลู่นะฮะ แล้วก็ผมต้นซ่านะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดนะฮะ รายการนี้แน่นอนนะครับ พูดถึงเรื่องสุขภาพครับ ทุกคนแหละครับ อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี อยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะอยู่นานๆ อยู่กับลูกอยู่กับหลาน และหลายคนที่นั่งดูรายการของเราอยู่ คุณคือคนที่รักสุขภาพ อยากจะมีชีวิตที่ happy สดชื่น สดใสในทุกๆวันครับ วันนี้ครับเรามีหนึ่งท่านนะฮะที่จะมาเล่าถึงเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เป่าชุนลู่นี่วันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะฮะจากท่านรองนะฮะประธานบริษัท Star Sunshine จำกัดนะครับ คุณพัชดาพรศรีแก้ว หรือขอเรียกสั้นๆว่าพี่เจี๊ยบครับอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณต้น
ขอเรียกพี่เจี๊ยบนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหพี่เจี๊ยบดูสวยออร่ามากแสดงว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตลอดหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อเน้นหลักๆเลยของของพี่นะคะก็คือว่าพี่จะอ่าทานพวกผลิตภัณฑ์ของอ่าบริษัทสตาร์ซันชายที่เราได้จำหน่ายแล้วก็ได้ออกทีวีไปแต่ละแต่ละเทปแต่ละเทปพี่จะทานหมดทุกตัว
ครับผม อืม เราทานจริงทุกตัว
ใช่ค่ะ
นอกจากทานจริงเนี่ยเรื่องของอาหารห้าหมู่
ค่ะ
เราก็ทานครบไหมครับ
คือพี่เนี่ยจะเน้นก็คือว่าอ่าทานข้าวมื้อเดียว
ทานข้าวหนึ่งมื้อนะที่ต้องเป็นเป็นเป็นแป้งคาร์โบไฮเดรต
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือตอนเที่ยงมื้อเดียว
ครับผม
แล้วช่วงเย็นเนี่ยพี่ก็จะหาอะไรที่อ่าไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าอ่าอาหารนิดๆหน่อยๆให้ให้ให้พออยู่ท้องไม่ได้ทานเยอะ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยดูกี่เทปกี่เทปรูปร่างพี่ก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วผิวนะฮะของพี่เจี๊ยบดีมากออร่ามากคือสังเกตง่ายๆผิวของดาราหรือคนทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราเจอตัวจริงกันเนี่ยนะพี่เจี๊ยบนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะพุ่ง
ค่ะ
ผมเห็นผิวพี่เจี๊ยบมันมันพุ่งมันใช่เลยเป็นคนที่มีสุขภาพดี
ค่ะ
แน่นอนครับพูดถึงเรื่องของผิวพรรณเรื่องของการรับประทานอย่างพี่เจี๊ยบเนี่ยมีการทานผักผลไม้และผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Star Sunshine
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงนี้สิฮะเรื่องของเศรษฐกิจเองต้องทำมาหากินครับ
ด้วยภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆเนาะ
อย่างผมเองนี่นะฮะและเพื่อนๆของผมเองเนี่ยฮะนิยมมากเลยครับฟาสต์ฟู้ด
ค่ะ ค่ะ
ฟาสต์ฟู้ดอะไรที่มันเร็วที่สุดกดปุ่มปั๊บสามสิบวินาทีมาตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วฮะ
จริงๆอาหารพวกนี้เป็นอาหารขยะเนาะถ้าเราห่างไกลได้จะดีมากๆเลย
อ๋อ มีแต่น้ำมัน
ใช่ค่ะ
จังฟู้ด
ใช่ค่ะ
ทานแล้วก็จะมีแต่
คาร์โบไฮเดรตเยอะมาก
ไขมันก็เยอะ
ไขมันใช่ค่ะ
อืม แต่ ด้วยอาจจะเป็นค่านิยมหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้ามากินที่นี่แล้วจะดูเท่จะดูหล่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าหรือว่าหรือว่าเกิดจากภาวะการที่เราต้องทำงานต่อเนื่องคุณต้นเราก็จะไม่มีเวลาไปนั่งทำกับข้าวเองหรือไปทำอาหารเองเราก็เอาอาหารตามฟาสต์ฟู้ดเนี่ยแหละประทังชีวิตไป
อืม ครับ
ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้กันหมด
อ๋อ คือบางคนเนี่ยรู้แต่ว่าเอาตัวรอดไปวันๆ
ใช่ค่ะ
วันนี้ฉันทานฟาสต์ฟู้ดทำงานไปด้วยทำไปด้วยเพื่อที่ให้จบหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่รู้หรอกครับพฤติกรรมการบริโภคแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ทำให้เกิดโรคนะครับที่เรียกว่า top สิบ เลยนะครับเกิดขึ้นในสังคมไทยและประเทศไทยในตอนนี้นะฮะแน่นอนฮะโรคที่ผมจะพูดถึงนะครับคงหนีไม่พ้นโรคเบาหวานและโรคหัวใจครับ
ค่ะ
ปัจจุบันการใช้ชีวิตที่ต้องแข่งขันกับเวลา มลพิษจากสังคมปัจจุบัน การรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ รวมไปถึงสภาพความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ที่ต้องเร่งรีบในการใช้ชีวิต จึงอาจทำให้หลายๆคนลืมย้อนกลับไปดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตนเอง ซึ่งปัจจัยต่างๆที่กล่าวมานั้น มีโอกาสส่งผลให้เกิดโรคเบาหวานความดันและหัวใจได้อย่างไม่คาดคิด และหากคุณมีอาการเหล่านี้ สายตาพร่ามัว เป็นแผลเรื้อรัง ปวดและชาตามมือตามเท้า มีการติดเชื้อที่ผิวหนัง ปากหรือกระเพาะ ปัสสาวะบ่อยครั้ง กระหายน้ำบ่อย และมีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้น พึงระวังเบาหวานอาจแฝงอยู่ในร่างกายแบบไม่คาดคิด เบาหวานถือเป็นโรคยอดฮิตหนึ่งในสิบโรคที่คุกคามคนไทยมากที่สุด พบได้ในทุกช่วงวัย และยังมีแนวโน้มที่จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกปี คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีคนอีกจำนวนมากที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานแต่ไม่รู้ตัว ทำให้ละเลยการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี และอาจนำไปสู่โรคอื่นๆ อันเป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ แน่นหน้าอกอย่างรุนแรง มีอาการเจ็บร้าวที่หัวใจ หายใจสั้นลงจากการแน่นหน้าอก คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย ซีด ตัวเย็น ใจสั่น หน้ามืดเป็นลมหมดสติ หากมีอาการเหล่านี้อย่านิ่งนอนใจ เพราะคุณมีความเสี่ยงจะเกิดโรคหัวใจอย่างไม่คาดคิด ซึ่งจะนำไปสู่อาการหัวใจวาย อันตรายถึงชีวิตได้ หัวใจวายเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน เกิดจากหลอดเลือดแดงที่นำเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ มีการตีบแคบหรืออุดตัน ทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอ หากการขาดเลือดนั้นนาน จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจส่วนนั้นมีการตายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามอาการที่คุณมองว่าเล็กน้อย หากละเลยไม่รีบทำการรักษาอันตรายถึงชีวิต
อ๋อ และนี่แหละฮะ เบาหวานโรคหัวใจถ้าเกิดขึ้นกับใครแล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกข์เสียตังค์เยอะมากแน่ๆครับพี่เจี๊ยบครับ
ใช่ค่ะ แล้วเป็นโรคที่ดูแลสุขภาพจริงๆแล้วเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ดูแลสุขภาพได้ง่ายนะถ้าเราควบคุมพฤติกรรมการกินของตัวเองคุณต้น
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าโรคเบาหวานเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่ง ภาวะการทานอาหารของเรานี่แหละนะคะ
ครับครับ
หรือว่าเกิดจากกรรมพันธุ์
โอ้มีมีผลด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะปู่ย่าตาตายายเราเป็นตัวเราก็สืบทอดพันธุกรรมตรงนั้นมาได้เหมือนกันนะคะ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็สามก็คือว่าเกิดจากเซลล์ตับอ่อนเราเสื่อม
ครับ
เราไม่สามารถผลิตตับอ่อนเสื่อมไม่สามารถผลิตสารอินซูลินไปควบคุมน้ำตาลในเลือดได้น้ำตาลในเลือดก็จะสูง
อ๋อคำว่าสารอินซูลินเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือสารที่ควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือด
ใช่ค่ะ
พอมันทำงานไม่ได้อินซูลินไม่มี
จ้ะ ค่ะ
น้ำตาลมันเยอะขึ้น
ใช่ มันก็จะมาปนอยู่กับเลือดเราอะค่ะ
อ๋อ แล้ว แล้วยังไงต่อครับ
อ่าแล้วเลือดเราไปเลี้ยงส่วนต่างๆทุกอย่างเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยเวลาเลือดไปเลี้ยงหัวใจหรือเลือดเลือดไปเลี้ยงสมองอะไรมันปนเปื้อนด้วยกับน้ำตาลทั้งนั้นเลย
ครับ ครับครับ
อ่าเขาเรียกว่าภาวะน้ำตาลในเลือดสูง
อืม อ๋อ
หรือเบาหวาน
แล้วอย่างนี้เบาหวานเขาแบ่งเป็นกี่ประเภทกันนะครับพี่เจี๊ยบ
เบาหวานก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ
ครับครับ
คือเบาหวานแห้ง
เบาหวานแห้ง
เบาหวานแห้งก็คืออ่าในร่างกายเราเนี่ยน้ำตาลเรามากขึ้นไขมันในมากขึ้นเนี่ยทำให้ร่างกายเราเหนื่อยเพลียไม่มีแรงแล้วก็เกิดอาการฉี่บ่อยให้เราสังเกตนะคะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยฉี่บ่อยกลางคืนลุกขึ้นมาฉี่หลายๆรอบนะคะหรือว่าเหนื่อยเหนื่อยอ่อนเพลียขนาดกลางวันเองก็ต้องนอนหลับกลางวัน
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อ๋อเหรอฮะ
แล้วเราก็ไม่มีแรงทำงานสมองเราก็จะมึนงง นี่คือลักษณะของการเป็นเบาหวานนะคะให้สังเกตและอีกอย่างหนึ่งใช่ค่ะ
โอ้โฮ นี่แบบแห้ง อีกอย่างหนึ่งที่พี่จะบอกคือแบบเปียก
อ่าแบบเปียกก็คือเบาหวานเป็นแผลนั่นเอง
เป็น อ่า ผมเคยได้ข่าวมาเหมือนกันว่าใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยระวังนะคะ อย่าหกล้ม อ่าคนเฒ่าคนแก่อย่าโดนมีดบาดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แผลมันจะไม่หาย แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับ อย่างอาการเบื้องต้นของคนเป็นโรคเบาหวาน ว่าจะดูยังไงว่า อ้าว เราน่าจะสุ่มเสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วนะ
ค่ะ
ดูยังไงฮะเบาหวาน อย่างผมเคยได้ยินอันนี้ไหม ไม่รู้จริงป่ะพี่เจี๊ยบนะ
ค่ะ
ฉี่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ คนเฒ่าคนแก่บางทีลุกไปไหนมาลำบากแล้ว ฉี่ที่กระโถน
ค่ะ
สักพักหนึ่งมดมา
อ่าอันนี้เราก็สังเกตดูได้เลยนะคะสังเกตดูได้ว่าถ้าเกิดเราฉี่แล้วเนี่ยมีมดมาตอมเนี่ยแสดงว่าภาวะเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงใช่ค่ะ
ตอมเต็มหมดเลยฮะ ครับครับ สุ่มเสี่ยงเลยนะ ทำไม ทำไม ทำไมมดมันถึงมา มาทานปัสสาวะครับ
ก็ก็น้ำอาหารการกินที่เรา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 กินเข้าไป
ครับ
มันก็จะเกิดว่าบางคนชอบทานหวานเยอะๆ
ครับ
บางคนชอบทานน้ำอัดลม
ครับ
ค่ะหรือว่าบางคนเนี่ยชอบพวกกินเค็มเยอะๆนะคะก็มีผลนะคะทีนี้เนี่ยของพวกนี้ร่างกายเนี่ยมันจะก็จะกลับขับออกบางส่วนแต่บางส่วนก็ขับออกไม่ได้
ก็มีผล เขาก็เหมือนกับว่า อ่า อินซูลินเราก็จะไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะ พอไม่มีอินซูลินปั๊บน้ำตาลเราสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
ปล่อยมาทางฉี่
ถูกต้อง
มาทางปัสสาวะ
ใช่ค่ะ
ก็จะแบบว่าสังเกตง่ายๆนะฮะ ถ้ามดมาตอมปัสสาวะของคุณปู่คุณย่า
ค่ะ
หรือว่าตัวคุณเองก็ตามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีโอกาสเป็นโรคเบาหวาน
ใช่
ถ้าหากว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะที่สามารถช่วยทุเลาอาการเหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือว่าโรคหัวใจได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวครับหลายคนเริ่มสนใจแล้วนะครับว่ามีอยู่จริงเหรออ่าติดตามช่วงหน้าก็แล้วกันฮะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าสุดยอดจริงๆครับสักครู่เดียวครับ
เครื่องดื่มรสสมุนไพรเป่าชุนลู่ผสมผสานสมุนไพรจีนหลากหลายชนิดโสมแปะเสียม ตังสิม ปาเกกโตตงห้วยสัว อึ้งขี ตังกุย เซกตี เพิ่มความหอมหวานด้วยน้ำผึ้ง ดื่มเป่าชุนลู่หอมหวานชื่นใจ ดื่มง่าย ดื่มได้เครื่องดื่มรสสมุนไพรเป่าชุนลู่
ที่ลูกค้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของ Red Moss นะครับ เพราะว่าทางบริษัทมีความจริงใจในการคัดสรรวัตถุดิบเกรดดีที่สุดในโลกของตัวผลิตภัณฑ์ และก็นำมาขายในราคาที่ถูกชาวบ้านทุกคนสามารถซื้อไปรับประทานได้ครับ นี่คือความจริงใจของเราที่มีต่อผู้บริโภคทุกคนครับ
Red Moss ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงลึกถึงระดับเซลล์ ให้ประโยชน์ที่แรงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า มากกว่าวิตามินอ ี หนึ่งพัน เท่า มากกว่าโคคิวเทน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และมากกว่าสารเบต้าแคโรทีนอยด์ สี่สิบ เท่า เพราะมีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อสั่งซื้อ Red Moss สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนที่สุดต้อง Red Moss เท่านั้น บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ลึกถึงระดับเซลล์
เอาละคุณผู้ชมครับยังอยู่กับต้นซ่านะครับแล้วก็พี่เจี๊ยบนะฮะในรายการ Happy Health ฮะสุขภาพดีชีวิตดีกับเครื่องดื่มสมุนไพรเป่าซุนลู่นั่นเองนะครับแม่พูดถึงในเบรกนี้ช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงกินดีอยู่ดีหลายคนเคยได้ยินมานะครับว่ากินอะไรก็ได้อย่างนั้นกินของที่มันเป็นขยะของไม่ดีก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีนะครับกินอะไรที่มีประโยชน์ก็จะดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับและวันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์นะฮะที่เรียกว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเป่าชุนลู่นี่พี่เจี๊ยบครับตรงนี้นี่คืออะไรยังไงแหละครับทำไมมันถึงสุดยอดอย่างนี้
ค่ะ จริงๆแล้ว ผลิตภัณฑ์เป่าชุนลู่เนี่ย
ครับ
เป็นสูตรยาตำราฮ่องเต้สมัยโบราณคุณต้น
โอ้โห
อ่า
ถ้าย้อนกลับไปฮ่องเต้นี่คืออะไรที่ฮ่องเต้ทาน
ค่ะ
คนธรรมดาสามัญอย่างเราทานไม่ได้หรอพี่เจี๊ยบ
ไม่อ่าไม่สามารถทานได้
ครับผม
ค่ะ แล้วก็คิดค้นโดยคุณหมอหลี่โสจิ้น
ยาวนานไหมฮะสูตรนี้
ยาวนานหลายชั่วชีวิตคนมาแล้วนะคะ
ตั้งแต่ฮ่องเต้ก็โอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าสามชั่วคนนะผมว่านะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นสูตรยาที่ที่คุณภาพคุณสมบัติเนี่ยชัดเจนมากๆคุณต้น
ในเรื่องของการถ้าใครได้ใช้
ดูแลสุขภาพใช่
ดูแลสุขภาพอาจจะดีขึ้นแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนครับพูดถึงเอาจำนวนก่อนนะเกริ่นก่อนมีส่วนผสมเนี่ยนะฮะสักกี่ชนิดครับ
ค่ะ อ่าสมุนไพรในเป่าชุนลู่เนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่เราผลิตออกมาเนี่ยก็คือว่าเป็นสูตรยาตำราฮ่องเต้สมัยโบราณนะคะประมาณสี่สิบสองชนิดนะคะ
ครับ โอ้โหสี่สิบสองชนิดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหอยู่ในขวดนี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละฮะในข้างหน้านี่คือนี่คือสมุนไพรหมดเลยนะครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่อันนี้ยังไม่ครบสี่สิบสองนะอันนี้แค่เกริ่นๆให้ดูก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นตัวหลักๆของเรา
โอ้โห
ที่นำมาโชว์ให้ดูนะคะ
แพ็กเกจจิ้งสวยงามเลยทีเดียวครับและมาพูดถึงแหมถ้าจะให้พูดถึงสี่สิบสองตัวนะฮะคุณผู้ชมครับตลอดรายการนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ อาจจะพูดไม่หมดคุณต้น
ผมไม่หมดแน่ครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะพี่จะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าคุณสมบัติพิเศษของผลิตภัณฑ์เป่าชุนลู่เรานะคะในขวดเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกขวดนะคะท่านผู้ชมที่ซื้อไปรับประทานนะคะให้สังเกตดูได้เลยมันจะมีหัวโสมอยู่ทุกขวด
หัวโสม
จ้ะ
คือจะเป็นจะเป็นรูปไหมฮะเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับพี่เจี๊ยบครับ
ได้ไหมคะ
หัวโสม
อ่า
อ๋อไม่รู้กล้องกล้องเห็นหรือเปล่านะฮะจะมีหัวโสมอยู่ทุกขวดนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือเอกลักษณ์พิเศษของเรา
อื
นะคะ
ม
และตัวโสมเองเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่ช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่อ่อนเพลียก็คือบรรเทาอาการอ่อนเพลียได้ดีขึ้นได้ได้ง่ายนะคะแล้วก็จะช่วยทำให้เลือดเนี่ยเดินสะดวกนะคะแล้วก็ร่างกายเราเนี่ยกระฉับกระเฉงที่สำคัญนะคุณต้นก็คือช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆค่ะ
ครับผม อืม มาแล้วหนึ่งอย่างครับมีอีกไหมครับ
มีอีกค่ะก็คือว่าก็จะเป็นในเรื่องของสมุนไพรตังถังเช่า
โอ้ตัวนี้แพง
ใช่ค่ะที่หลายๆคนได้รู้มาว่าตังถังเช่าเนี่ยราคากิโลหนึ่งจะเป็นแสนๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วคือบางท่านเนี่ยมีเงินรอที่ซื้ออ่าถั่งเช่าแต่มันไม่มีของให้ซื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันหายากมากเลย
แล้วเขาจะเป็นอ่าเป็นเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติก็คือว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเป็นตัวหนอนช่วงหน้าร้อนจะเป็นต้นหญ้า
ครับ อืม คือมันคือเห็ดชนิดหนึ่งใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นตัวหนอนนี่แหละฮะ
เขาแบ่งเซลล์ได้สองเซลล์
อา
ใช่ค่ะตังถังเช่า
ตัวหนอนตัวนี้เนี่ยหนอนผีเสื้อก็จะลงไปอยู่ในชั้นใต้ดินพอโดนเชื้อราสปอร์นี่นะฮะมีการเรียกว่ากัดกินตัวหนอนไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเติบโตจากตัวหนอนตัวนี้เนี่ยกลายเป็นถั่งเช่า
ก็กลายเป็น ใช่ค่ะ
เป็นเห็ดที่มีประโยชน์
ใช่ค่ะ
มากๆแล้วก็ผู้ชายนี่ชอบมาก
อ่าก็คือจะเน้นในเรื่องของอ่ ช่วยในเรื่องของการเสริมสมรรถภาพทางเพศได้ดีมากๆเลย
อันนี้ดีจริงๆ
ใช่ค่ะ
ครับผมโอ้มาสองอย่างแล้วนะฮะแล้วสองอย่างแต่ละตัวเนี่ยแพงมากด้วยหายากด้วยสิ
ค่ะ แพงค่ะ หายากด้วยใช่ค่ะ
ครับผมมีอะไรที่อย่างเช่นอ่าชัดเจนในเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเบาหวานแล้วก็โรคหัวใจบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีพวกอึ้งคีนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องในเรื่องของตังกุย ในเรื่องของสมุนไพรตังกุยก็จะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงเลือดอยู่แล้ว
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเรานะคุณต้นเมนหลักก็คือเลือด
ครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ในร่างกาย
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยได้รับเลือดที่สะอาด เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้น ไปเลี้ยงหัวใจดีขึ้น ไปเลี้ยงสมองดีขึ้น
ครับ
อย่างเหมือนไปเลี้ยงหัวใจดีขึ้น เราก็ห่างไกลจากโรคหัวใจถูกไหมคะ
ครับ
ไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น เราก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง ทำให้เราสดชื่น
อ๋อ
ไม่อ่อนเพลีย แล้วทำให้เรามีความจำดีขึ้น
ครับ อ๋อ
แล้วทำให้เราหลับลึกหลับสบายนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุเนี่ยอยากจะให้ทานเลยเป่าชุนลู่ดีมากๆสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะ กลางคืนเนี่ยทานไปก่อนนอนสัก สิบมิลลิลิตร หรือ สิบ ซีซี จะทำให้ทุกคนเนี่ยที่ดื่มไปเนี่ยหลับลึกหลับสบาย
นี
ตื่น่เช้ามาจะสดชื่นไม่งัวเงียไม่เพลียไม่เหนื่อยนะคะ
ครับผมแน่นอนนะฮะสมุนไพรเนี่ยนะฮะมีตั้งสี่สิบกว่าชนิดนะฮะอย่างอย่างถ้าจะเอาแบบว่าอ่าเกากี้
ค่ะ ค่ะ
เกากี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่อยู่ในเป่าชุนลู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับสมุนไพรเป่าอ่าเกากี้เนี่ยบำรุงโลหิตตับไตได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเกากี้เนี่ยมันเกือบแบบเขาเรียกว่าเย็นๆนะพี่นะจะช่วยลดความร้อน
ใช่ค่ะ จะเป็นเม็ดสีส้มๆที่เอาไปตุ๋น
อา
ตุ๋นหมูตุ๋นไก่
ครับผม
จ้ะ เครื่องตุ๋นยาจีนอะไรพวกนี้
ขุด เราคัดมาแล้วสกัดมาอย่างดี
ตัวเกากี้จะช่วยเป็นตัวที่ช่วยบำรุงสมองได้ดีมากๆ มีเคสอยู่เคสหนึ่งก็คือคุณลุงคำสานนท์เนี่ย อ่า ท่านเป็นเบาหวานเปียก
อาๆๆๆ
หมอสั่งตัดนิ้วแล้วนะ
โอ้โฮ
แล้วแกก็ได้ไปฟังวิทยุที่เราออกอากาศ
ครับ
อยู่ที่จังหวัดอุบล
คือคุณลุงเนี่ยได้มีการไปหาคุณหมอแล้วก็รักษาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
รักษาไม่หายเหรอครับ
แล้วก็ไปล้างแผลทุกทุกอาทิตย์อะค่ะ
เรื่อยๆซื้อยาเสียตังค์เรื่อยๆจนสุดท้ายหมอบอกแล้วว่าต้องตัดตัดแขนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตัดตัดนิ้ว
ตัดนิ้วออกเลย
อ่า ตัดนิ้วเท้า
เพราะถ้าคุณลุงไม่ตัดนิ้วนิ้วเท้าเนี่ยนะคุณต้อง
ค่ะมันจะลาม
มาทั้งขาเลย
อ่า มันจะลามทั้งขาเลยค่ะ มันจะตัดไปเรื่อยๆอะ
คุณลุง ผมว่าผมว่าคุณลุงเครียด
เครียด เครียดแน่นอน
ใช้ชีวิตอย่างความมีความทุกข์
อย่า อย่าว่าแต่คุณลุงเลย ถ้าเราเป็นเองเราก็เครียดคุณต้น
ครับ ใช่ครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันครบ สามสิบสอง
ครับ
อยู่ๆเป็นเบาหวานหมอสั่งตัดขาไปแล้ว เดินไม่ได้อะ ทีนี้ทำไงอะ
โอ้ๆๆๆตายๆๆๆๆจบเลย
ถูกไหมคะ มันจะเครียดมาก ทีนี้คุณลุงได้ อ่าพี่ได้แนะนำ
มาพบ อามาพบกับพี่เจี๊ยบปั๊บ
อ่า ที่ อ่า ท่านเดินทางมาที่ศูนย์จังหวัดอุบล
ครับผม
อ่า มาพบพี่ พี่ก็แนะนำให้ทานเป่าชุลูไป แล้วพอทานไปหมดประมาณหกขวดนี่แผลแห้งสนิทไม่ต้องไปตัดขาเลยนะ
อันนี้นี่เป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคหัวใจ
อ่า โรคหัวใจ
ครับ
โรคหัวใจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะเกิดจากภาวะเส้นเลือดตีบตันก็ได้เหมือนของคุณพ่อของคุณต้นอย่างเงี้ยเกิดจากภาวะเส้นเลือดตีบตัน
ครับ อาใช่ใช่ครับ ครับ
เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอก็เกิดการช็อกหัวใจล้มเหลวได้นะคะทีนี้ตัวเป่าชุนลู่เองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจได้ยังไงก็คือว่า
ครับ
ลักษณะเด่นของเป่าชุนลู่ก็คือทำให้เลือดเนี่ย
ครับ
เดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้น นะคะ
อืม
สมมุติเราเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วเนี่ยเราดื่มตัวเป่าชุนลู่เข้าไปบำรุงร่างกายทุกวันทุกวันทุกเนาะ
ครับ
ทุกคืนก่อนนอนทำให้เป่าชุนลู่เข้าไปบำรุง หัวใจเราได้ดีขึ้น
มันดูเหมือนเป็นอะไรที่มันง่ายๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่มันอยู่ในเนี้ยมันหาไม่ได้ง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วอย่างงี้มันต้องต้องใช้ยังไงกินยังไงอะไรยังไงครับ
ก็คือก่อนนอนนะคะอยากจะแนะนำนิดนึงว่า
ครับ
จริงๆแล้วตัวเป่าชุนลู่เนี่ยสามารถทานได้ก็คือวันละสองครั้งนะคะ
ครับ
หลังอาหารตอนกลางวันก็ได้
อืม
หรือ ก่อนนอนหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
สามารถทานได้สองครั้งแต่เริ่มต้น
ทานได้สองครั้ง
ตัวดิฉันเองอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่ซื้อเป่าชุนลู่ไปนะคะ
อา มาแล้วครับ
ให้ทานก่อนนอนก่อน
อา
วันละหนึ่งครั้งก่อนนะคะ
วันละหนึ่งครั้งเริ่มที่อันนี้
ประมาณแค่สิบ
อันนี้คือเราจะแถมให้ด้วยเขาเรียกว่าเป็นเป็นแก้ว
ค่ะ มันจะมีทุกขวดก็จะมีแก้วแก้วตวงแก้วตวงสมุนไพรอยู่
ครับผม
ให้เรา ลินแก้ลินเป่าชุนลู่แค่
สิบมิลลิลิตร
สิบมิลลิลิตร หรือ สิบ ซีซี เท่านั้นนะคะ
ครับผม
กินไปสักประมาณเจ็ดวันก่อน
เจ็ดวัน
ให้ร่างกายเนี่ย ชินกับตัวสมุนไพรนะคะ
ครับ
พอเริ่มชินแล้วอาทิตย์ที่สองเราก็เริ่มเป็น
ครับ
ยี่สิบ ซีซี ได้เลยค่ะ
ครับปั๊บ
ค่ะก็กินอยู่ประมาณนี้ค่ะครึ่งแก้วทุกคืนก่อนนอน
ก็ คือบางทีถ้าเป็นไลฟ์สไตล์อย่างผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการที่จะพกไปทานกลางวันเนี่ยอาจจะไม่สะดวก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมันมันมันต้องเดินทางเยอะครับ
ใช่มันต้องทำงานกลางวัน
ผมขอก่อนนอนวันละมื้อได้ไหม
ก่อนก่อนนอนวันละมื้อก็ได้ค่ะก็คือ ยี่สิบ ซีซี
ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บก่อนนอนแล้วมันจะมันจะมันจะซู่ซ่าที่คอไม่ต้องดื่มอะไรตามไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว
อ๋อน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว
ค่ะน้ำอุ่นจะเป็นตัวที่ช่วยขยายหลอดเลือดได้ดี
ครับผม
ทำให้ตัวเป่าชุลู่เดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้น
อืมแล้วอย่างงี้นี่มีสมุนไพรอยู่ในเป่าชุนลู่นี่เยอะมาก
นะคะ ค่ะ
ต้องต้องต้องมีเขย่ามีอะไรไหมตกตะกอนไหมครับ
ก่อนก่อนจะนอนเอ้ยก่อนก่อนจะทานนะคะก็ให้เราเขย่าขวดเหมือนเราทานยาทั่วไป
ครับ ครับ อาจจะเหมือนกับตกตะกอนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เขย่าเขย่าปั๊บ
ใช่ค่ะอ่าเขย่า ทีนี้รสชาติอ่าหวานทานง่ายอร่อย
กำลังจะถามเลย
ค่ะ
ผมกำลังจะถามตรงกันถ้าขมผมไม่เอาจริงๆนะผมงอแงเลยครับอันนี้รสชาติหวาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กทานได้
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายสามารถทานได้หมดค่ะ
โอ้โหนี่เป่าชุนลู่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอ่าผมก็สืบทราบมาอีกนะฮะคุณผู้ชมนะครับว่านอกจากใช้เป่าชุนลู่เนี่ยแล้วใช้ดี
ค่ะ
แต่ถ้าใช้คู่กับนี่ครับ
อ่า
Red Moss
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวเลดมอสเนี่ยตอนนี้โด่งดังมากนะคะสำหรับสตาร์ซันชายตอนนี้ทำตลาดอยู่
ครับ
ขายดีมากๆคุณต้น
ขายดีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้อยากจะแนะนำถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องเบาหวานหรือโรคหัวใจเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านสามารถทานคู่กับเลดมอสได้จะดีมากเพราะคุณสมบัติของเลดมอสคือทำให้หลอดเลือดเนี่ยสะอาด
ครับ อืม หลอดเลือดสะอาดอย่างผมเนี่ย
ช่วยล้างไขมันในเส้นเลือด
อ่ะโอ้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ผมอุดตันแล้วผมผมตัวอ้วนจังเลยกินเยอะปั๊บมันจะค่อยๆล้างค่อยล้างออกไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันค่อยๆขับออกทางปัสสาวะอะค่ะ
อ๋อดีจังเลย
ใช่ค่ะตัวเนี้ยจะดีมาก
บางทีเวลาที่คุณเกิดโรคต่างๆนะฮะเบาหวานหรือว่าจะเป็นโรคหัวใจเนี่ยนะฮะคุณเสียเงินค่าใช้จ่ายเยอะมากครับแต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยแทนที่คุณจะเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
วันนี้ครับมาตั้งอยู่ข้างหน้านี้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าไม่แพงเลย
ค่ะ
มีโปรโมชั่นยังไงไหมฮะหลายคนเริ่มสนใจแล้วครับ
อ่าผลิตภัณฑ์เป่าชุนลู่นะคะ
ครับ
หนึ่งขวดราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
อ่าทานได้หนึ่งเดือน
เออโอเค
ค่ะ
ถ้าหารสามสิบก็เหลือวันละไม่กี่บาทเอง
ใช่ค่ะ
นะครับทานได้หนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีโปรโมชั่นอะไรครับ
อ่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่ซื้อเป่าชุนลู่หนึ่งขวดราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดซื้อสี่ขวดในราคา ห้าพัน บาทนะคะคุณต้น
ครับ
เราก็จะแถมเป่าชุนลู่ให้ท่านอีกหนึ่งขวดแถมฟรีให้ท่านเลย
ซื้อสี่ แถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คุ้มสุดๆก็เหมือนกับคุณเนี่ยได้ทานเป่าชุนลู่นะฮะเป็นระยะเวลาแบบว่าห้าเดือน
ค่ะ ห้าเดือนใช่ค่ะ
โอ้โหในราคาสุดพิเศษเลย
ห้าพัน บาท
ห้าบาทช่วงเฉพาะช่วงนี้แค่นั้นเองนะ
ใช่ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับนี่คือโปรโมชั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ทราบนโยบายของท่านประธานทราบนโยบายของพี่เจี๊ยบนะฮะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราอยากให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แบบ happy มีความสุขครับ
ค่ะ
ถ้าคนไทยในประเทศของเราเนี่ยแข็งแรงปลอดภัยจากโรคต่างๆแล้วเนี่ยประเทศชาติเราก็จะแบบน่าอยู่ไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่วันนี้ก็ก็อยากจะแนะนำกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ Red Moss นี่ก็ติดต่อได้นะฮะเดี๋ยวเบอร์เราจะขึ้นให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะว่าสุดยอดเลยนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์เป่าชุนลู่หนึ่งขวดนะครับราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับโปรโมชั่นซื้อสี่ฟรีหนึ่งนะครับนี่ถ้าซื้อสี่นี่ก็ ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
แต่ได้หกได้ได้ห้าขวด
ได้ห้าขวดค่ะ
ก็ถือขวดละพันเองนะ
ค่ะ
โอ้แล้วแลกกับสุขภาพนะครับถ้าคุณเป็นโรคเบาหวานคุณเป็นโรคหัวใจคุณเสียเป็นแสนเป็นล้าน
ใช่ค่ะ
อย่างคุณพ่อผม
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะยื้อได้แล้ว
อาจจะเสียชีวิตด้วยด้วยซ้ำไป
ใช่ เสียทั้งชีวิตและเสียทั้งเงินด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
มหาศาลเลยทีเดียวครับไม่คุ้มกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังย้ำกันอยู่นะฮะถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะฮะเจอเจอต้นซ่าเจอเจอพี่เจี๊ยบนะครับในรายการ
ค่ะ
Happy Health ชีวิตดีสุขภาพดีกับเครื่องดื่มสมุนไพรเป่าชุนลู่เนี่ยนะครับรับรองว่าสุขภาพคุณเนี่ยจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับและก็นี่นะฮะผลิตภัณฑ์เป่าชุนลู่แล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Red Moss นะครับรับรองว่าสุขภาพของคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะครับส่วนครั้งต่อไปนะฮะจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรมาบอกกล่าวกันต้องติดตามกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ชมมากสำหรับการติดตามฮะกลับมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
Star.